แล้ววะ
อืมพี่ไม่เห็นมีเลยจ้ะ
เฮ้ยในเรดาร์พี่ยังไม่มีเลย ตาลายเปล่า
มันมีจริงๆพี่
แต่ว่านาฬิกาพี่
รอยอยู่บนหัว
นาฬิกาห่วยแตกเปล่า
ไม่ได้ห่วยแตกกับตาเลยพี่ตาใช้ตราดู
ไม่ไม่ไม่นาฬิกาพี่อะนาฬิกาตรวจจับพี่อะ
มันมันต้องเชื่อหน่อยเพราะมวยเขามีจิตสังหารอยู่
ก็เหมือนตอนนั้นอีก <laughs> ไม่มีพี่ไม่มี
ได้กอดได้หอมได้ดอมดม ตดเจ้าก็มีแฮง
ดมตดพุ่นนะ
ไม่มีอะไรร้องแล้วใช่ไหมพี่
เดี๋ยวสิฮักแห้งเนาะ
โอ้ยหัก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 แฮงได้อะไรหักหักบดขี่บดตดเด้
นี่ไงคนอ๋อไม่ใช่ฮะตกใจเบิด
อืม
ยิงทางนะ
แต่ละคน
ยิงทางนะยิงทางนะ
อย่าอย่าอย่า
กำลังว่าจะยิง
เราเตือนแล้วนะเราเตือนแล้วนะอย่าเอาแบบครั้งที่แล้ว
โอ้โห
เที่ที่แล้วก็โดน
หนูต้องวิ่งออกก่อนเลยพี่
แล้วหมวยหมวยชอบมาถังเดียวไอ้ถังนี้กับพี่ผมเวลาเดียวกัน
เห็นไหม สุดสุดท้ายมันก็เข็ดมันก็ไม่กล้ามาบ้านเรา ลงมามันก็ตายตายมันก็ไม่อยากลงมา
อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อกี้ตองหนึ่ง
เขาคงคิดว่าค่าเจ้าของเจ้าของไอ้คนมาเก็บตังค์เรียบร้อยแล้วมอน เขาคิดว่าไม่ต้องมาอีกก็ได้
ขอสโคปสี่ได้ทีนี้เก็บเสียงได้แล้วขาจับสาม
สโคป นี่ไงสโคปสี่สองอันเลยเนี่ย
ขาตั้งได้แล้วไหนมา
เดี๋ยว อ่ะ
เอา
ให้เอากระทิมให้อยู่นี่จะวิ่งไปใส่
ก็นึกว่า
โอ้ยเนาะ
ก็นึกว่าอยู่นู่นเนาะ นั่นไงนั่นไง
มีประกบ ฮะอะไร
ขับรถผ่านมัน
เรียกมาดิพี่
ปีสี่ศูนย์
เรียกแล้ว
มันมาดิมันกลับมาดิบอกมัน
บ้านไม้
บ้านไว้ไหน
บ้านไม้ข้างหน้านี่แหละ ข้างบนเนี่ย
บ้านเราอะพี่พี่เออ
ข้างบนข้างบนเนี่ย
อ๋อขบวน ไปแล้วพี่
ลุยเลย
ลุยเลย
ไปแล้วนะไม่รอแล้ว
สิบโลไง ก็สั่งตลาด
หรือจะสั่งรอบนี้ทีเดียวเลย
ก็สั่งรอบนู้นทีเดียวเลย ก็นี้ยืมเขามาใช้พรุ่งนี้มาเรื่องก่อน
ยืมข้างในทั้งหมด
อ้าว
ข้างใน เพราะถ้าสั่งซื้อมันก็จะได้ตลาดทั่วไป
งั้นก็สั่งตลาดทั่วไปมาเลยสิบโล
อืม กลับไปเอาฟาร์มาสดีกว่า
เอาสิบโลเลยใช่ไหม
ไหนวะพี่
กิโลนะ
เฮ้ยก็สั่งตลาดก็เอาแค่ หกโลแหละห้าหกโลแล้วก็ค่อยสั่งไอ้เจ้าประจำ
มันขับรถหนีไปแล้วมันขับรถหนีไปแล้ว
ขับรถหนีไปแล้ว มันมาเอาเสบียงมันหรือเปล่าไม่รู้ตัวเดียว มีแมงกะไซมา
อย่างกระใสอีหยัง ขี่ปิกอัพพุ่นเอามานะ
แมงกะไซเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวสรุป
ปิกอัพสีฟ้านะ
รถอะไรกันแน่
สีฟ้าในมอไซค์ใหม่
โอ้ยมอเตอร์ไซค์อยู่ใส่เจ้าจะเถียงข่อยเห็นหยังก็ปิกอัพข่อยนี่แหละยิงอยู่
ไม่รู้อีก ว้าที่เถียงคนหนึ่งยิงอยู่แท้ๆเลยนี่เนี่ยมาที่ขับไปเบิ้งมอไซค์สีฟ้า
ข่อยก็ยิงอยู่แท้ๆเนี่ยเจ้าสิมาเถียงข่อยเห็นหยัง
ที่ขับไปเบิ้งมอไซค์สีฟ้ามานี่มานี่
อืม
มีปิกอัพที่ไหน
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเนี่ยคนอยู่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่เนี่ย
ไหน เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยรถสีฟ้าเห็นบ่เนี่ย
เนี่ยอยู่ตรง ตรงสองแปดห้า
เห็นบ่เนี่ยรถสีฟ้าเลยเห็นบ่เนี่ย
รถสีฟ้าเจ้าอยู่หันระบบรถสีแดงนะเห็นบ่ เนี่ยมันอยู่ใน
ก็มันแดงแล้วมัน
อยู่ในตู้อันแรกเนี่ยมันมันมันแอบอยู่ยังไงนะออกมาละ
นี่มันเอาเสบียงมาเนี่ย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 ของเสบียง
ไง
เอาเลยฆ่ามันเลย
หนูเอาสไนยิงมัน
ฆ่ามันแล้วเอาเสบียงมา
ไปหอมได้ก่อนพี่นันพี่นันระวังพี่นันพี่นัน
ตัวเดียวบอก
โอ้พี่มอน
โอ้ยไม่อยู่เลย
แม้เราจะ
พี่ม่อนขี้ตัว
หนูก็เล็งตีนมันอยู่
หนูก็เล็งไอ้ตีนมันอยู่เหมือนกันยิงลบไป
โอ้กระสุน เอ อาร์ เพียบเลยไอ้วัวว้าว
ขอหน่อยขอหน่อยขอ เอ อาร์
มาเอามาเอามาเอา
เอาเลย บานเลยโอ้โหข้างบนนี่เพียบเลย
ข้างบนนี้ก็มีอีกข้างบนอีกสอง
โอ้โห เฮ้ยขนอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ยทำไมมัน
นี่นี่ข้างบนอีกสอง
เอากระสุนทนายน้อยหนาเอา
สไนก็เอาเอามาเลย
ไปแล้ว
ยา
มันจะเก็บอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ถ้ามีดับจะให้จะ เอานั่นมันอยู่โอเค เนี่ยมอไซค์มันขี่มาจอดไว้เนี่ยแหมรถสีน้ำเงินรถกระบะรถกระบะ
โอ้ยก็บอกว่ารถกระบะที่มาเถียงเฮ็ดหยังเกาะ
เอา
กระบะจังไดเนี่ยใส่รถกระบะไม่เห็นมีจะคัน
เอามันขับหนีไปแล้วไหมรถมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์ตัวตาบ่ได้บอด
ก็คันนี้แหละโอ้ยอย่าเถียงหลาย
มันบ่แม่นอย่ามาเถียงเจ้าหั่นนะ
อย่าเถียงหลายมาขี่มาคันเดียวเนี่ย
มันบ่แม่นมันบ่แม่นเจ้าอย่ามาเถียงข้อยเห็นแล้วข้อย
อย่ามาเถียงเลยนะน้อยหน่ามาเถียงหลาย
ข้อยเห็นแล้วข้อยจังเว้านะห่วย
ว่ะคนหนึ่งยิงมันอยู่มาขี่มอเตอร์ไซค์มาแป๊บมาจอดแปะเนี่ย
มันบ่แม่นมันคนละคน
พี่มีรถมาพี่มีรถมาค่ะดู
อันเนี้ยน่ะ เมื่อกี้มันเพิ่งขับมาจอดแล้วมันก็ไปนั่น
พี่คนเยอะเลยพี่ด้านนู้นคนเยอะเลยพี่พี่เดี๋ยวค่อยเถียงกันมีคน
ช่วยไป ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้พี่ช่วยไม่ได้
อยู่ไกลเหลือเกิน
ไกลเกินแล้ว
แอบก่อนเด้ออย่าฟ้าไปยิงมันเด้อ
โอ้ย
มันหนีละ
โอ้ย
พี่นันพี่นันกับน้อยหนาพานงมงม
มันลงรถพี่มันลงรถพี่
งมตังเหรียญกันอยู่
อหย่างงมตังเหรียญ
มันไปแล้วพี่
ทำไมกระเป๋าอะไรเราเก็บกระสุนเน้น เอ อาร์ ได้น้อยอย่างวะเนี่ย
มันไปไหนแล้วล่ะ
มันไปเลยพี่มันไปจากหนูไปแล้ว
อืม
ขับรถเหรอ
หนีเตลิดเติดเติง
ขับรถพี่บิ๊กฟุต ผมยิงมันเจ็บผมยิงมันเจ็บหนักเลยพี่โอ้ไอ้วอลเพียบเลยนะพี่นี่
ใช่
อีกสองลูกวอลเลย ผมมีหกลูกแล้ว
หมวกสามพี่
บวกสามได้แล้ว
ไอวอลหมวยไปเอาไอวอล
ได้พี่เดี๋ยวจะช่วยพี่เอง
ได้เลยพี่อยากให้น้องช่วยมากเลยตอนนี้
นี่ นี่แช่งอ่ะ
มาช่วยพี่หน่อยโอ้โห ไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้เย่
อะไร
โอ้โหเดดโซน กลับเข้าบ้านก่อน
โอ้โห เดี๋ยวแหละ
มามามาจะช่วยอะไรพี่มา
โอ้ย
<laughs> โอ้ยอย่าหันดากมาทางนี้ โอ้ยดากดาก โอ้ยดาก
เอ้ยใครเหล่าดินสออยู่นู่นเนี่ย
อืมพี่ได้ถามวอจากพี่นันพี่นันพี่ พี่หมด ได้ถามวอจาก
มือไม่ได้ใครตดวะ
เป็นไง
หมวยตดเหรอ
ใครตด
โอ้
ไม่ได้ตด
บ้าบอยหายเลยโอ้นั่งอยู่ด้วยกันเลยไอ้หมวยตดพี่นัน
ยัง ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อือหือกิน
พี่โอ้ย
เชื่อเขาเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวให้พี่ดันตัดคลิปให้ดูเลยเอ้ยไม่มีใครตด
เฮ้ยนี่คนเรียกดอกตรงสะพานนี่ไงนี่ไงนี่ไงวิ่งมาแล้ว
พี่มันแอบด้วยแอบด้วย ล้มหนึ่งพี่หลังหลังหลัง ข้างข้างข้าง
เฮ้ย
ใครล้างหนูเนี่ย
มันคนละตี้กัน
เอาเหรอ ได้บ้านนั้น
ไอ้ข้างหลังเรามันคนละตี้กันมันยิง
มันก็ยิงแบบทงๆมากเลยนะ
โอ้ใช้ไอ้วอล ยังมันยังไม่ตายเนี่ยทำให้ตายยังได้คิวยัง
ตายอะ ได้คิวแล้วแต่ว่าไม่ได้ได้คิวเพราะว่า
ได้แล้วได้แล้วเหรอหมวยได้แล้วเหรอ
มันคานตายนะพี่
อ๋อ
ตรงสะพานนี้คนเรียกดอก
ใช่
หมวยได้แล้วเหรอ เพิ่งรู้นั่นเนี่ย
ฮะได้คิวพี่ได้คิว
ได้คิวไง
เออพวกมวยได้คิวเหรอ
ใช่พี่ ได้คิวตรงนี้
ตรงนี้ด้วยเหรอ
อะไรวะพี่
อ่ะเดี๋ยวอัดคลิปให้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมโอเค
พี่
ได้คิวตรงนี้เหรอพากันมาเอาตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้
ฮะ
ไม่หมายถึงว่าได้คิวได้คิวคนนะ
ก็คิวคนไง
เอาก็คิวก็คนเนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าหมอกกันทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ได้
มีที่อัพเกาะข้างล่าง
เทียบก่อนพี่ใครจะเสี่ยงลงไปอะ
บ้านไม้ เอ้ยมันไปไหนแล้วนั่นไงนั่นไง
ไหนไหนพี่
ตรงสะพานแหละ
อ่ะพี่มอนยิงคนเดียวอีกแล้ว ตายอะ
โอ้ก็มีก็มีอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ตายอะ เอ้ยสวย รัดไม่ทันเลยพี่
เรา เราจะอยู่ฝั่งไหนเนี่ย ถ้าขี้เกียจสู้ก็อยู่ฝั่งบ้านเรา ถ้าจะบวกก็ข้ามฝั่ง เอาจะใด
เออต้องถามพี่มอนพี่มอนเซียน
ใครมีเกาะสามบ้าง อัพเกาะสะพานมี
อะไรพี่
อัพเกาะสะพานมี
ผมมีเกาะสี่พี่
หมวยเกาะสี่แล้วพี่
บ้านไม้นู่นก็ยังไม่ไปอัพเลยเมื่อกี้
อ่ะงั้นมาเอามาเอาเกาะขาวมา
พี่เกาะอะไร
เอาเลย
เกาะสอง
หมวยเอาเลยหมวย
พี่อัพเลยพี่อัพอัพเกาะสามเลย
เกาะสองมันไม่มีประโยชน์หรอกอัพไปเลยอัพไปเลย
หมวยเอาเลยหมวยเอาเลยหรือจะให้พี่เอา หรือหมวยจะให้พี่เอา
แล้วหนูเอาเองก็ได้พี่หนูเอาเองหนูเอาเอง
หรือหมวยจะให้พี่เอาบอกมา
ก็เพิ่งจะรู้ว่าหมวยเขาฟิตนะ
เอ้า พี่ พี่ดันไปฝั่งนู้นน่ะ
อ้าว
ฮะอ้าว
ที่ผ่ายละ
<laughs> อ้าว
อ๋อพี่พี่มาเปลี่ยนวิว
อ๋อฮะเฮ้ยบ้านพี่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 มันลงมันลงน้ำไปแล้ว
แล้วใครเรียก drop ตรงนี้วะเนี่ย ยิงมันยิงมัน
ใครล้าหนูอีกแล้ว
ก็ยิงกันสองคนแล้วกันน้อยหนาพี่ยังไม่ได้ยิงเลย นี่ไงมันเรียก drop ทิ้งไว้เนี่ยแล้วมันก็หนีไป
ใน
โอ้เอดับว่ะ มี เอ ดับเบิลยู มี เอ ดับเบิลยู ตายยัง
ตายแล้วพี่มันตายเลยเพื่อนมันน่าจะลงน้ำไปเมื่อกี้
เออน้อยหนามี เอดับเบิลยูตรง
ข้ามฝั่ง
drop น้อยหนา
ข้ามฝั่งแล้วพี่
อ้าวที่เอาก่อไว้บ้านนี้ยังอยู่อยู่เนี่ย ว้าว
อัพเลยพี่อัพเลย พี่มีไอวอลกันกี่อันอะ
สามอัน
เหลือสามอัน
โอเคหมวยมีเจ็ดอัน
เฮ้ยใครโดดมาอ๋อ
ตัวนี้อาขอกระสุนเออาร์นะพี่ยิงไปเยอะอยู่
เอ อาร์ เนี่ยศพฝั่งนี้ก็มีม่อน ใกล้ๆไอ้ดอปเนี่ยเทียบเลย
ได้แล้วพี่ นั่นไงใครเรียก drop
ไม่ใช่หมวย
จัดการมันโอ้โหเรียกอยู่ใกล้ๆเลยอะ
ดูกันดิมีกี่เท้า
อ๋อนี่ไง โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วเหรอ
ยังยังยังพี่
โอ้เพื่อนมันโอ้ยชิบหาย
อันนี้พี่
หมวยหมวยมันมามันมาหมวยค้าก่อนอยู่ซิกนี้อยู่ซิกนี้ thank you
โอ้ยพี่ไอวอลจะหล่นใส่หัวไหมเนี่ยพี่รีบรีบวิ่งออกมาเลยนะ
ไออ๋อดอบ
อะไรไอ้วอลหล่นใส่หัว
เอ้ยไม่ใช่ไอวอล airdrop หนูไม่
โอ
โอ้ชิบหายยังไม่
ติดใครมาวะ airdrop
้
ข่าวด้วย เดี๋ยวหาที่ชุบกัน
พี่ ดู พี่พี่พี่มาที่ก่อนมาที่ก่อนเดี๋ยวดูอันนี้ให้ ผิงไฟ ไม่ต้องพันพี่
Thank you
วงอยู่กับเราปะ
ระวัง airdrop ทับนะ
โอ้ย โอ้ย airdrop เพียบเลย airdrop อีกแล้ว
มียาโอ้ยหยิบปืนผิดชีวิต
ice wall อันนี้ ice wall เอาพี่
เปลี่ยน เดี๋ยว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 
ชิบหาย
ปืนหาย เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ไม่ใช่อะไร
แล้ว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  เอ็ม พี สี่สิบ พี่ไปไหนวะเดี๋ยว
ไม่ใช่เนี่ย
เอาอยู่นู้นเหรอจะเอาอันไหนหมวยเอาอัน
ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> จะเอา airdrop มันนะมันเอาไม่ได้พี่
เฮ้ย
ice wall หนูสิบเอ็ดอัน
อ๋อโอเคเจอ เอ็ม พี สี่สิบ แล้ว โอ้
เราเก็บของอย่างเพลิดเพลินเลยพี่เขาหาคนกันเยอะ
ไอวอลเยอะมากเลย
นี่หนูเก็บเอง
อืม
ice wall พี่จะเอายังไงเนี่ย airdrop อะ
นี่ไง airdrop เอาได้เนี่ยอุ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า เอาก่อนเว้ย
เข้าได้เหรอพี่หนูเข้าไม่ได้อะเอาหนูไปดูเอาเข้าได้ละ
เฮ้ยมันไปอยู่ไหนวะสองตัวเนี่ย
เอ็ม เจ็ดเก้า
อยู่ฝั่งกำแพงเนี่ยเนี่ย
ในบ้านวะพี่พี่ดูยัง
เอออยู่ในบ้านพี่ยังไม่เข้าดูเลย อ้าว
พี่หนูไม่กล้าเข้าคนเดียว
ไหน
ไม่ต้องเข้า
ไอวอลหนูเยอะสิบสองอัน
หลังไหน เดี๋ยวยิงทีละหลังเลย
เฮ้ยอยู่ในบ้านจริง
จริงปะ
ไม่รู้
มันอ้าว นั่นไงพี่
เอาอยู่ข้างหลัง
โอ้ยอยู่ข้างหลังนี่
ในบ้านจริงๆด้วยริมน้ำ
ตรงรั้ว
ระเบิดใครอ่ะ
ระเบิดผมวางไว้
ใครยิงแตกวะ ใครยิงพี่ใครยิงมันนะ
ใครมายิงรถผม
จับให้จับให้จับให้
เรียบร้อย ใครก็ไม่รู้ ได้ไป
พี่นัน เล่นคนเดียวก็ได้ค่ะเอาแล้ว